ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตื่นตาตื่นใจแรงมาก ๆ ไปกับรอบอุ่นเครื่อง Preliminary Competition ที่ลานกิจกรรมระเบียงน้ำชั้น 2 ห้างดังเทอร์มินอล 21 พระราม 3 กับการประกวดหนุ่มหล่อทั่วไทยที่ 1 ของประเทศไทย The Man Thailand 2022 TMT 2022 โดยมีคุณหนุ่ย อิทธิกรเจริญการ ประธานจัดงาน คุณนิวกฤติเดช ประชานุกูล ผู้ถือสิทธิ์การประกวด The Man Thailand 2022 พร้อมด้วยคุณน็อต กฤติน จิกิจศิลปิน ผู้อำนวยการกองประกวด รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน เราไปชมภาพบรรยากาศและฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ก็สวัสดีนะคะนกไทยค่ะวันนี้นกก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ว่าในมางานของพี่หนุ่ยนะคะThe Man Thailand 2022 นะคะก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าวันนี้เหมือนกับเป็นงานรวมตัวของแฟชั่นดีไซเนอร์เลยชื่อดังเลยที่หายหน้ากันไปนานวันนี้ก็ได้กลับมาเจอกันวันนี้นะคะแล้วก็รู้สึกดีใจเพราะว่าเราได้มาช่วยสนับสนุนกับน้องๆที่เป็น เยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะได้นำเสนอแล้วก็ได้แสดงออกในสิ่งที่ดีให้กับสังคมนะคะเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยนะคะค่ะอย่างอื่นเลยก็ต้องเป็นคนที่มีศักยภาพนะคะในเรื่องของการแสดงออกแล้วก็เป็นบุคคลที่เป็นแบบอย่างนะคะเป็นต้นแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาหรือความรู้นะคะหรือน้องๆแบบก็บางคนก็จะมีความสามารถพิเศษต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถมานำเสนอแล้วก็บอกให้พี่ๆคณะกรรมการทราบด้วยนะคะ
ก็ของเรานะคะก็
เป็นตัวแทน
ค่ะ
เป็นตัวแทนมาจากทางทีม Genis
เจนิส
เจนนิสคอมเพล็กซ์นะคะ
Complex ค่ะ ค่ะ ก็เราก็หวังนะคะว่าเราอยากเห็นคนรุ่นใหม่นะคะพี่นกไทยนะคะ
ใช่ใช่
ว่าทำยังไงที่เขาจะแสดงศักยภาพแสดงความสร้างสรรค์ใช่
สนับสนุนทำยังไง ทำสิ่งดีๆ ทำสิ่งดีๆให้กับสังคมมาช่วยกันแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่ได้รับรางวัลตรงนี้ก็หมายความว่าได้ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการแล้วที่เป็นคนที่ใช่และคนที่เหมาะสมก็สามารถจะเป็นโมเดลลิ่งให้กับทางเจนิสคลินิกนะคะกับทางนกไทยได้นะคะเพราะว่าก็มี
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะค่ะ
Product ก็อาจจะเป็นการช่วยเพราะให้น้องๆเนี่ยสนับสนุนให้น้องๆเนี่ยเป็นโมเดลลิ่งแล้วก็มีรายได้ด้วยนะคะเราก็จะช่วยสนับสนุนผลักดันกันนะคะอยากให้เป็นเซอร์ไพรส์น้องๆนะคะ
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องๆที่เข้าประกวดทุกคนค่ะแสดงศักยภาพแล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองเต็มที่คือเราไม่ต้องเป็นใครแต่ว่าเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดและแน่นอนค่ะการที่เราเนี่ยเป็นตัวเราที่ดีที่สุดทุกคนจะเห็นพลังของเราเองค่ะค่ะ
ค่ะก็ขอบพระคุณมากนะคะนกไทยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ที่www.nokthai.com
ค่ะ
นะคะบางคนอาจจะแบบเพิ่งเคยได้ยินว่านกไทยคืออะไรอะไรเงี้ยก็ นกไทยนะคะก็เป็น เป็นตัวนกนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ภายใต้แบรนด์นกไทยนะคะ แล้วก็ยาสีฟันนกไทยค่ะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ
ฝาก
ก็สำหรับจริงๆเป็นกลุ่มของ Janis Complex ค่ะ ซึ่งเราดูแลสุขภาพในแบบองค์รวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจค่ะ มีทั้งสปา มีทั้งเรื่องของซาลอน
ซาลอนเล็บ
นะคะรวมถึงคลินิกด้วย ก็ทั้งนี้ค่ะก็
หัวจรดเท้าใช่
สามารถที่จะมาดูแลกันได้ค่ะ
สวย สวยเรียกง่ายๆว่าสวยหัวจรดเท้าเลยนะคะ
สวยครบ
แล้วก็มีเล็บด้วยมีผิวมีผมมีทุกอย่างเลยค่ะที่ไหนติดต่อได้ที่ไหนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ สามารถจริงๆค่ะ ก็คือมีแฟนเพจนะคะ
ใช่
Janis JANIS แล้วก็
ค่ะ Beauty and Spa ได้
Beauty and Spa นะคะ
หรือว่า
เลย
ค่ะ
ทุกคนถ้าอยากจะไปทำสวยดูแลตัวเองก็ไปได้เลยที่เจนิสคลินิกที่อยู่ที่
ค่ะ
พัฒนาการ 53 ค่ะ
พัฒนาการนะคะที่ไหนบอก
โอเคครับสวัสดีครับ มาร์คครับผมประธานกรรมการบริษัท Two Shot Studio จำกัดครับ Two Shot เป็น Production House ครับที่ผลิตสื่อโฆษณาครับผมแล้วก็ผลิตคอนเทนต์ผลิตสื่องานวิดีโอทุกประเภทเลยครับผมส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นในมุมของ Two Shot อย่างตัวมาร์คมาร์คจะมองในแง่ของการสื่อสารมากกว่าว่าเขาสื่อสารในสิ่งที่เขาเป็นตัวเขายังไง และส่งต่อมาถึงเรายังไงครับผมอาจจะด้อยกว่าคนอื่นในแง่ของแบบท่านที่มีความรู้ทางด้านบุคลิกภาพ แต่ผมจะเน้นในเรื่องของการเล่าเรื่องการสื่อสารการ present ตัวเองเป็นหลักครับผม Two Shot นะครับผลิตงานทุกรูปแบบครับผมและก็ในอนาคตอาจจะผลิตเป็นภาพยนตร์หรือเป็น original content ของตัวเองด้วยครับ แล้วก็สำหรับน้องๆ The Man ก็คิดว่าในอนาคตอาจจะได้ร่วมงานด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นงานคอนเทนต์หรืองานภาพยนตร์หรืองานโฆษณาก็ตามแต่ครับผมวันนี้ก็มาดูตัวกันไว้ และเดี๋ยวในอนาคตก็คงคิดว่าจะได้ร่วมงานกับน้องๆครับผม Facebook ครับผมเพจ Two Shot ได้เลยครับผม search ได้เลยครับ TWOSHOT Two Shot ครับก็จะเจอตัวเพจครับผมแล้วก็สามารถติดต่อมาได้เลยครับผมในนั้นจะมีเบอร์โทรติดต่อสามารถติดต่อได้เลยครับ